พนักงานเซเว่นเบลอฉีดแอลกอฮอล์ใส่หน้าลูกค้ากลายเป็นคลิปไวรัลกลายเป็นคลิปไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์หลังจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งมีการโพสต์วิดีโอคลิปของร้านเซเว่นไม่ทราบสาขาที่พนักงานฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่หน้าลูกค้าแทนที่จะฉีดใส่มือทำเอาเพื่อนพนักงานที่อยู่ในร้านต่างพากันชะงักชะงันกันหมดซึ่งหลังจากนั้นพนักงานได้รีบพาลูกค้าไปล้างหน้าอย่างรวดเร็วล่าสุด Facebook ซี พี All ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในโพสต์ของเพจคาราโอเกะชั้นใต้ดินว่าเรียนลูกค้าทุกท่านบริษัทขออภัยเป็นอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและได้รีบเน้นย้ำไปยังทุกร้านสาขาแล้วให้ทบทวนและปฏิบัติตามข้อกำหนดของการให้บริการอย่างระมัดระวังยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกขอขอบคุณทุกความคิดเห็นและทุกคำแนะนำเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงการบริการที่ร้านให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะขอบคุณค่ะคลิปดังกล่าวหลายคนเห็นใจพนักงานเพราะคาดว่าเจ้าตัวคงเบลอหลังจากต้องยืนทำหน้าที่มาทั้งวันเพราะแทนที่จะวัดไข้ให้กับลูกค้าและฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่มือลูกค้าแต่มาทำสลับกันซะได้ทั้งนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกว่าสเปรย์แอลกอฮอล์ที่พนักงานฉีดใส่หน้าลูกค้าไม่ได้มีอันตรายถึงกับทำให้ตาบอดเพราะโดยปริมาณน้อยแต่ทำให้แสบตาได้แค่ล้างตาก็ดีขึ้นแต่ถ้าระคายเคืองควรไปพบแพทย์